ตรงกลางห้องเอาใหม่ยืนถือขวดน้ำอยู่ที่ตรงกลางห้องเอาใหม่ ยืนถือขวดน้ำอยู่ที่ตรงกลางห้องเอาใหม่ยืนถือขวดน้ำอยู่ที่ตรงกลางห้องเอาใหม่ ยืนถือขวดน้ำอยู่ที่ตรงกลางห้อง มองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวามองไปหน้าแต่ละคนมองไปหน้าแต่ละ มองไปหน้าแต่ละคนรอบรอบ รอบรอบ
ไม่เอาไม่เอา
รอบรอบ
ถึงไปเลย
รอบรอบ แปลว่าอะไรรอบรอบ รอบหนึ่งรอบสองรอบ รอบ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 ใช่ไหมครับ มองไปแล้วก็ในใจ คิดว่า ใคร มีน้ำใจมากที่สุด
มีน้ำใจมากที่สุด
มีน้ำใจ มีน้ำใจมากที่สุด มีน้ำใจ น้ำใจ ใช่เลย ไม่มีน้ำใจมากที่สุด มีน้ำใจมากที่สุด ก็ ในใจคิดว่าในห้องนี้ ใครมีน้ำใจมากที่สุดเอาไปให้คนนั้นเลยเอาทุกคนช่วยพูดสิ ในใจ
คิดว่า
ใน ห้องนี้ใคร มีน้ำใจ
มากที่สุด
เอาไป ให้คนนั้นเลยเอาใหม่เอาไป
ให้คนนั้นเลย
เอาพูดใหม่ ใน
ใจ คิดว่า ในห้องนี้
ใคร มีน้ำใจ มาก
ที่สุด เอาไปให้
คนนั้นเลย ตัดสินใจเลย ตัดสินใจเลย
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 อีกครั้งหนึ่ง
ตัดสินใจ